สวัสดีครับ เลขพาเฮง Channel คลิปนี้เราพบกับแนวทางหวยฮานอยนะครับ แนวทางหวยฮานอยของทางช่องเลขพาเฮง จะให้แนวทางเป็นแบบรวมนะครับ ก็จะมีแนวทางหวยฮานอยเฉพาะกิจ หวยฮานอยพิเศษ หวยฮานอยปกติ แล้วก็หวยฮานอย VIP นะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลของรอบที่แล้ว ผลของรอบที่แล้วนะครับ ของรอบวันที่ 29 มีนาคม 2568 นะครับ เฉพาะกิจออก 42361 เข้าเด่นรูดวิ่ง 6 กับ 1 นะครับ เข้าไปที่ 61 ชุดเด่น พิเศษออก 74988 หลัก 4 กับหลัก 8 ไม่มีในเด่นรูดวิ่งนะครับ ปกติออก 76165 เข้าเด่นรูดวิ่ง 6 5 1 รอบปกตินี้เด่นรูดวิ่งมาครบเลยนะครับ แล้วเข้าไปที่ 61 ของชุดเด่นนะครับ หลัก 6 ของชุดเด่น 61 61 มา 2 รอบนะครับ เราเข้าไปที่ 65 นะครับ 56 เป็นตัวกลับ VIP ออก 03150 เข้าเด่นรูดวิ่ง 1 กับ 5 นะครับ เข้าไปที่ชุดรองครับ 13 ตัวกลับ และ 1331 ก็จะเป็นตัวเด่นที่สุดใน 4 ชุดเด่นนะครับ ที่อาจารย์ให้ เราเข้า 50 นะครับ ของชุดเด่นตัวตรงนะครับ เมื่อวานเข้ามา 5 ชุดนะครับ แนวทางหวยฮานอย เด่นรูดวิ่งก็มาครบนะครับ ทั้ง 3 หลัก สายรูดสายวิ่งไม่ผิดหวังนะครับ เด่นรูดวิ่ง ในตารางวันกับสถิติเข้ามาครบนะครับ ทั้ง 6 หลัก ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ 30 มีนาคม 2568 นะครับ ว่าจะมีตัวไหนบ้าง แนวทางหวยฮานอย ประจำวันที่ 30 นะครับ แอดให้เด่นรูดวิ่งไปที่ เด่นรูดวิ่ง 1 7 2 นะครับ เด่นรูดวิ่งหลัก 1 หลัก 7 หลัก 2 ต่อไปก็จะเป็นชุดเด่นของหลัก 1 นะครับ ชุดเด่นของหลัก 1 ก็จะมี ชุดเด่นหลัก 1 ก็จะมี 11 12 15 18 19 นะครับ จะตัดให้หลักละ 5 ตัว ต่อไปก็จะเป็นชุดเด่นของหลัก 7 สำหรับคลิปนี้แอดก็ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าตัวเลขยังไม่ถูกใจไม่โดนใจก็ยังไม่ต้องนำใช้นะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ชุดเด่นหลัก 7 ก็จะมี 71 73 74 75 76 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดรองนะครับ ชุดรองหลัก 2 แนวทางที่นำมาแบ่งปันนี้ พิจารณาเลือกนำไปใช้นะครับ ไม่ต้องนำไปใช้ทั้งหมด นำไปใช้แต่พอสนุกนะครับ ชุดรองหลัก 2 ก็จะมี 24 25 26 28 29 นะครับ ไปเราไปดู ตัวเลขในตารางวันกับสถิตินะครับ ตัวเลขในตารางวันกับสถิตินี้สามารถนำไปใช้กับแนวทางหวยฮานอยอย่างอื่นที่แอดไม่ได้ให้ได้นะครับ ลองดูสถิติย้อนหลัง เลขในตารางวันกับสถิติจะมี 7 6 1 4 2 3 นะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุด 3 ตัว ชุด 3 ตัวอาจจะตัดให้ตัวที่เด่นที่สุดนะครับ 4 ชุดเด่น ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ส่งถึงมือถือของท่าน ชุด 3 ตัวก็จะมี 512 774 118 526 นะครับ เป็น 4 ชุดเด่น ท้ายนี้ก็ขอทุกท่านสนุกกับการลุ้นรางวัล และขอทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ